โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้
Sing like, sing like, party like.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าว แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะทุกคนซึ่งวันนี้ก็กลับกันมาเป็น part ที่ 10 กันแล้วนะคะสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำการทำบ้านหลังนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนั่นเองนะคะ ก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน คือตอนนี้บุ๋มถามว่าบุ๋มคิดไอเดียออกแล้วหรือยังก็บอกตรงว่า <laughs> คิดยังไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่แต่ว่าเราจะมาลองดูกันว่าเราจะสามารถทำให้มันน่าดูได้หรือเปล่าสำหรับบ้านหลังนี้โอเคบุ๋มหาเก็บของแป๊บหนึ่งนะคะ โหอะไรกันบ้างเนี่ยคือทุกคนคะบุ๋มลืมบอกไปก็คือมี <laughs> creeper มาระเบิดตรงนี้แล้วทำให้ตรงนี้มันหายไปหมดเลยบุ๋มก็เลยต้อง ได้มาปลูกผักปลูกอะไรใหม่นะคะ <laughs> แล้วก็รั้วก็หายไปด้วย พูดแล้วมันเศร้าใจดู เดี๋ยวค่อยมาทำต่อแล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอไปทำบ้านก่อนแล้วกันนะคะสำหรับ part นี้เป็นบ้านที่ทุกคนลอยคอเฮ้รอคอย <laughs> นี่มุกหรือเปลือกหอยเนี่ยโอเค เก็บของมาแล้วก็มีโต๊ะ craft เรียบร้อยจากนั้นไงทุกคนเราจะมาเริ่มปฏิบัติการทำบ้านของเรากันเลยดีกว่า โดยที่บุ๋มคิดไว้นะคะ มันก็จะเป็นบ้านที่ดู จะเท่อยู่นะน่าจะเท่อยู่ แต่ว่าเราต้องขยับตรงนี้ออกมาอีกนิดนึง จะใช่ไหม <laughs> 3ชึบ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  1 2 3ชึบ1 2 3 4เอ้ย <laughs> ใช่ไหมเนี่ย อะไรเนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว หลังๆมาเริ่มเถียงกับตัวเองแล้วค่ะทุกคน บุ๋มรู้สึกว่า มันก็เหมือนจะใช่แต่มันก็เหมือนจะไม่ใช่ บุ๋มไปได้ไอเดียการทำอะไร ประหลาดที่บุ๋มกำลังทำอยู่มาจากบ้านที่บุ๋มเพิ่งสร้างตอนไลฟ์ไปนะคะ1 2 3 1 2 3ชึบมาดูกันว่ามันจะ <laughs> น่าดูไหม บุ๋มไม่ใช้ไม้สีนี้กับไม้สีฟ้าในการทำตัวบ้านหลักๆนะคะทุกคน โอเค มันก็จะเป็นลักษณะนี้ เอาแหละเริ่มมั่วแล้วค่ะเข้าสู่ปฏิบัติการมั่วอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นบุ๋มต้องเพิ่มความเป็นสีขาวมากขึ้นให้กับบ้านของเรานะคะทุกคน ว้ามันกันเลยละคลิปนี้จะมีคนดูจบไหมไม่รู้นะคะ <laughs> บุ๋มรู้สึกว่าทุกคนน่าจะดูไม่จบกันว่าโดดไปถึง ว่ามันอาจจะ ยาวหรือมันอาจจะสั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ โอเค เราเพิ่มขึ้นมาให้ตัวเองรู้สึกสบายใจขึ้น 1 2 3 ชึบชึบ น่าจะพอดีนะคะ ดูจาก ข้างบน <laughs> เดี๋ยวนะ ขอลงไปหน่อย โอ้โห ขีดใจลดรัวๆ มันก็น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยว บุ๋มนี่ วางไปทั่วที่ทั่วแดน คนจะไปเอาดินมาวางแทนนะเนี่ย ข้างล่างตรงนี้จำเป็นจะต้องเอาออกก่อนนะคะ จริงๆอ่ะบ้านเรามันอาจจะดู ประหลาดนิดนึง แต่ว่าบุ๋มคิดว่ามันน่าจะโอเคนะ <laughs> มันน่าจะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ ความจริงบุ๋มอยากเพิ่มตรงนี้ขึ้นมา เป็นแบบนี้ หรือ เราจะใส่เป็นสีที่มัน so different ไปเลย อย่างเช่น สี นี้ โอ้โห เป็นไงล่ะ ดูประหลาดไปทันทีจริงๆด้วย <laughs> ไม้สีฟ้าต้องขยับไปอีกนะคะ ชึบ ลูกงี้บุ๋มรื้อทั้งหลังเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราต้องมาเสียเวลาทุบออกอยู่ดี แล้วก็เอาตรงนี้ออกไปก่อน โอเค ขอมองหน่อย อ่ะ ประมาณตรงนี้ แล้วก็เลี้ยงมันเลย ยาวๆนะคะ องค์ประกอบหลักของบ้านก็คือ ไม้ไอ้นี่ ไม้สีฟ้า ดังนั้นก็ไม่ผิดที่ทำไมบุ๋มถึง เอาไม้สีฟ้ามามากที่สุดนะคะทุกคน ปึ๊บ โอเค ชึบชึบ ตรงนี้ต้องเอาออกให้หมดอ่ะ <laughs> โอ้ย เหมือนบุ๋มรื้อทั้งหลังเลยจริงๆนะเนี่ย 1 2 3 สีขาวต่อมาอีกนิดนึง โอ้โห ทุกคน มันกลายเป็นบ้านที่แบบว่า ดูใหญ่อลังการเวอร์วังมากเลยตอนนี้ <laughs> โอ้ my god เดี๋ยวนะ โอ้ย ความวางผิดนี้บุ๋มได้แต่ใดมา ใหญ่กว่าที่คิดไปเยอะเลยเนี่ยบ้านเรา แล้วก็ต้องใช้ไม้สีแดงสิ เดี๋ยว บุ๋มต้องทำตรงนี้ต่อมาให้หมด โอ้โห ตัวนี้ก็คือหายไปหมดก่อนนะคะ <laughs> ผิดสีมันต้องใช้เป็นสีชมพูหรือสีม่วงของเรานั่นเอง เป็นไง หลังใหญ่สมใจเลยนะคะ ชึบชึบ ตรงนี้ ใช่ปะ1 2 3 1 2 3เลี้ยวฟึบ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  เรียบร้อยไปอีกหนึ่งส่วน ตรงนี้ก็ควรจะเปลี่ยนเป็นไม้แบบนี้อ่ะฮะ ตรงนี้ปิดขอบมาก่อนนะคะ ปึ๊บปึ๊บ ในที่สุดเราก็จะได้บ้านหลังใหญ่ <laughs> ที่หน้าตาแปลกประหลาดนิดหน่อยนิดหน่อยไปจนถึงปานกลาง ปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบอุ๊ย ยังเหลืออีกเยอะเอ้ยไม่ต้องตกใจ ไม่มีใครตกใจนะเป็นบุ๋มนี่แหละ <laughs> โอเค อ่ะเป็นประมาณนี้ก่อน ตรงนี้ก็ขอเป็นพื้นมาตรงนี้เลย อยู่ดีก็ได้เป็นพื้นสีน้ำเงินเฉยเลยสีฟ้าอุ้ยสีน้ำเงินอะไรล่ะ โอเค จะเป็นลักษณะนี้ตรงนี้ก็เอาออกไปนะคะ ว้าว <laughs> ก็ผิดคาดไปเยอะอยู่ ส่วนตรงนี้บุ๋มจะใช้เป็นพื้นสีขาว ดังนั้นพื้นมันจะคนละชั้นนะคะทุกคน แล้วก็ใส่พื้นทั้งหมดมาเลย ชึบชึบ ตอนนี้บุ๋มยังไม่เห็นหน้าบ้านตัวเองด้วยซ้ำ <laughs> ขณะที่กำลังทำมั่วอะไรอยู่ก็ไม่รู้ อย่างนี้หรอ คืออะไรเนี่ย บุ๋มทำแบบนี้ทำไม ไม่ทราบ แปลมา โอเค เดี๋ยวคุณดูหน้าบ้านก่อน รู้สึกแปลกๆ <laughs> ดูสิ โอ้โห ใหญ่มากเลย แต่ว่า มันดูประหลาดนิดหน่อย จนถึงปานกลางจนถึงมากๆเลย texture มันยังน้อยใช่ไหมคะทุกคน ขอทำรั้วมาดูกัน โอเค โอ้โห ตรงนี้เหลือเยอะเลยค่ะทุกคน ชึบ ข้างล่างเนี่ย โอ้โห อะไรกันเนี่ย เรานี่ทำงานไม่เรียบร้อยเลย เดี๋ยวล้อมมาก่อน ค่อยคิดอีกทีนึงว่าจะทำหน้าตามันยังไง โอเค นั่นก็คือการทำมั่วนั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> สิ่งที่บุ๋มถนัดที่สุด แต่ความเป็นจริงกระจกมันไม่ต้องมีเยอะก็ได้เนอะ นี่ก็ปิดไปเลย3บล็อก แล้วก็ ต่อด้วยการ วางเป็นไม้ขาวแล้วกัน โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ ถึงตรงนี้วางแบบนี้โอเค โอ้ มัวจะจัดเดี๋ยวขอไปนอนก่อนนิดนึงนะคะทุกคนทำตอนกลางคืนไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ตืดตืดตืดอ๋อลืมบอกทุกคนไปนะคะคลิปนี้บุ๋ม เป็นคลิปที่ บอกเลยนะเหมือนจะบอกไปหรือยังว่าบุ๋มอัดต่อจากตอนที่เล่นสร้างเมืองในไลฟ์สดนะคะทุกคนก็เลยลืมเอา resource pack ออกเนี่ย <laughs> มันก็ยังเป็นรั้วแปลกๆกับประตูแปลกๆอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นสีไหนอะ มันต้องเป็นสี ฟ้าใช่ปะ โอเค ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้แล้วตรงนี้ก็จะว่างไปตรงนี้ก็จะปิดขึ้นมา แบบนี้แบบนี้ อ่าฮะ ก็น่าจะใช่ตรงนี้เอาไว้ตกแต่งเฉยๆนะคะทุกคนเราปิดมาเลยก็ได้อ่ะ <laughs> ไม้บุ๋มก็เลยจะหมดในอีกไม่นานนี้แหละดูท่า ตรงนี้ด้วยเอาออกก่อน เราต้องแก้กันหลายจุดเลยนะนี่ ตรงนี้ก็เอาออกไปนะคะเพราะว่าเราสามารถทำเป็นห้องเก็บของตรงนี้ได้อีก เราทำการเอาพื้นออกไปก่อนนะคะทุกคน โอเค เรียบร้อยซึ่งพื้นบุ๋มจะใช้เป็น ไม้โอ๊กหูไม้โอ๊กพอไหมเนี่ย <laughs> กลัวจะไม่พอจัง ไม้โอ๊กกับไม้ขาวสลับกันนะคะทุกคน อยู่นะ โอ้ช่างมันเถอะ จะวางไม้ขาวไปแบบนี้ ชึบ ชึบชึบชึบ ก็คือ วางเป็นแบบตารางนะคะ ปึ๊บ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  ชึบ โอเค แล้วก็เป็นอันนี้ชึบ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  อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะพอไหมนะ <laughs> รู้สึกว่าน่าจะไม่พอแน่ๆเลยตอนนี้นั่นไง พูดไม่ขาดคำ เฮ้ยงั้นเราก็เปลี่ยนเป็นสีขาวหมดแล้วกัน โอเคมันก็จะเป็นลักษณะนี้ <laughs> เฮ้ยเหมือนเป็นแบบสามเหลี่ยมเลย ให้ดูซิหน้าบ้าน เอาแหละบุ๋มทำอะไรลงไปก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ย แปลกๆจริงๆด้วย ปึ๊บ ถึงแล้วค่ะทุกคนนิดเดียว ได้กับหัวได้ บันไดโอ้โหขึ้นมาตรงกลางเลย <laughs> โอ้โหแล้วตรงนี้เราก็ต้อง ทำอะไรสักอย่างโอ้เดี๋ยวทำเป็นไม้มาวางเลยดีกว่า มันน่าจะดี บันไดสีชมพูนี้สีฟ้า แล้วก็ทำแบบนี้ นี่เป็นไง น่ารักไปอีกแบบค่ะ โอเค ส่วนตรงนี้เราก็ปิดขอบไปนิดนึง ไม่นิดแหละ ปิดไปเยอะเลย แล้วก็ปิดหลังคาข้างบนด้วย โอ้โห ไม้ขาวบุ๋มเอามาน้อยกว่าไม้สีน้ำเงินด้วยซ้ำ ไม้สีฟ้าด้วยซ้ำ มันจะพอไหมนะ พอแหละ <laughs> คิดว่าพอก็ต้องพอ เดี๋ยวขึ้นวางข้างบนต่อนิดนึง ชึบ ที่แรกบุ๋มว่าจะทำบ้าน3ชั้นด้วยซ้ำนะ แต่ว่า รู้สึกว่าถ้า3ชั้นมัน ยังไงยังไง บุ๋มขี้เกียจขึ้นชั้น3ด้วยแหละ ก็ <laughs> เลยตัดสินใจเอาทำ2ชั้นนี่แหละดีละ ชึบ ตรงนี้ไว้ใส่กระจก แล้วตรงนี้ล่ะ ทำเหมือนกันกับฝั่งนู้น โอเค มันจะได้ออกมาแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ตรงนี้ก็ทำแบบนี้ เรียบร้อย มันคืออะไรของบุ๋มก็ไม่รู้ ตอนนี้เริ่มงงว่าตัวเองทำอะไรลงไป แต่ว่าอันนี้จะเป็นประตู นะคะ ชึบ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  ชึบชึบ โอเค ส่วนตัวนี้ก็คือปิดไปเลยก็ได้ มันเป็นคนละห้องกัน มีความรู้สึกดูรู้เรื่องขึ้นว่าคืออะไร <laughs> แล้วตรงนี้ควรจะมีบันไดนะคะ มีบันไดไม้นี้อยู่ ใส่มาก่อน ตรงนี้อารมณ์เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ชมวิวอ่ะ ทุกคนคิดออกปะ ใช่ไหม ได้นะ บุ๋มทำเป็นประตูอีกอันนึงก็ได้ ประตู2อันก็ได้นี่ โอเค แล้วก็ทำประตูมาใส่ลองดู ว่าจะแปลกประหลาดสักเท่าไหร่ ประตูขาวเลยละกัน บันไดบุ๋มนี่มันแปลกๆจริงๆ แล้วเราก็จะใส่ประตูตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวลืมทำสแลบ นี่ ก็จะเป็นลักษณะ เอ้า ลักษณะแบบว่าไหน <laughs> ไม่ถึง เป็นลักษณะนี้ ซึ่งถามว่าแปลกไหม ก็ยังคงแปลกต่อไป แล้วก็ยังไม่ได้แก้อะไร ปล่อยให้มันแปลกนะคะทุกคน แล้วบุ๋มก็จะ แล้วมาตัดตรงนี้กันนิดนึงกันดีกว่า ชึบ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  เดี๋ยว มันต้องดีนะคะทุกคน มันต้องดี ชึบชึบ วิ โอเค วึบ เป็นไง ดูดีมีชาติตระกูลมากขึ้นนะคะ <laughs> เป็นบ้านที่หลังใหญ่มากอะไม่เข้าใจว่าเราจะทำใหญ่ขนาดนี้ไปทำไม ส่วนข้างในก็ดูแบบไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นใช่ไหมทุกคน งงตัวเองบางที นี่แหละ ที่มาของคำว่าจะสร้างทั้งทีต้องสร้างให้มันใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิมเยอะมาก และตรงนี้บุ๋มรู้สึกไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ดังนั้นเราจะทำเป็น แถบดอนะคะ ปิดขอบหน่อย เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นการเอาไฟมาติดแล้วก็ อุ๊ย วางประตูนะคะ ทำประตูก่อน <laughs> พูดถึงประตูทำประตูก่อน อุ้ยบันไดกับหัวด้วย แล้วก็เอากระจกมาวางก็จะเสร็จสิ้นนะคะทุกคน ส่วนการตกแต่งก็ค่อยๆตกแต่งไปทีละนิดแล้วกัน ยังนอนไม่ได้ เดี๋ยวเราเตรียมของรอแล้วกัน กระจกที่เราก็มีเยอะนักหนานี่ไง เอาไปให้หมดแล้วก็แปรรูปไว้รอเลย เพราะต้องใช้เป็นกระจกแผ่นแน่นอนนะคะปึ๊บ 2ชุด จุกๆไป อุ๊ย เดี๋ยวเรามีเหล็กเยอะด้วยนี่นะ เรามีท็อตอยู่จำนวนหนึ่ง กับเหล็กที่ บุ๋มค่อนข้างมั่นใจว่ามันเยอะนี่ไง ตั้ง17อัน พูดถึงเหล็ก เดี๋ยวเอาเหล็กมาเผาหน่อยแล้วกัน <laughs> เหล็กมีตั้งเยอะก็ไม่เผาสักที แล้วก็เอาอันนี้มาย่อยปุ๊บ จากนั้นก็เอานี้มาทำ นี่ มันจะดีนะ 19 ได้มา 19 อัน ก็ค่อนข้างโอเคอยู่ ขึ้นไปนอนดีกว่า สำหรับ part หน้าทุกคนอยากให้บุ๋มทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่า หลังจาก part นี้ไปบุ๋มก็เริ่มคิดไม่ออกแล้วว่าจะทำอะไรต่อ <laughs> ก็ให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์หน่อยแล้วกันเนาะ ถ้าหากมีใครอยากดู part ที่ 11 ต่อไปนะคะ โอเค แต่ก่อนอื่น เอากระจกไปวางค่ะ แล้วก็มีไฟ เฮ้ย ใกล้จะเสร็จแล้วบ้านเรา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด วางกระจกให้เรียบร้อย อุ้ย นี่ อริของบุ๋มมาอีกแล้วค่ะ คู่อริ คู่อริ โอเค โดนไฟเผาไป ไม่ใช่ไฟ แดด <laughs> เดี๋ยวตรงนี้ มันจะปักไฟได้ ข้างในก็ปักไฟได้ แล้วก็มาตามวางกระจก เอ๊ะ ตรงนี้มันแปลกๆ ชึบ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  อือฮึ อุ้ย ไม่ได้เอาอันนั้นมาด้วยเนาะ มาทำแบบว่าเป็นที่เผาของ ตรงนี้ก็กระจกทั้งหมด ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ โอ้โห ทุกคน เหลือเฉยเลย บุ๋มนึกว่าจะไม่พอนะเนี่ย ตรงนี้ ทำไมวางไม่สุดเลยเนี่ยข้างบน เราจงใจปล่อยไว้นี่นะ อ๋อ แล้วก็วางมาอีกนิดนึง ชึบแล้วก็แอบวางไฟชึบชึบ แล้วก็พร้อมกับสแลบนะคะวู้ พอดีเลย <laughs> เยี่ยม แต่ว่าเอาวางขยับมาอีกดีกว่า หมายถึงว่า บุ๋มควรจะขยับสแลบมาไว้ตรงนี้ จะเป็นแบบนี้โอเค นี่ก็เป็นประตูส่วนตรงนี้บุ๋มว่านะ ถ้าเรา ไม่อยากกั้นนะถ้ากั้นมันจะดูเล็กไปเลยเอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวคิดออกเมื่อไหร่ก็มาทำเพิ่มอ่ะปิดไฟไปหน่อย ข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้ ข้างหน้าบ้านตรงนี้แล้วก็ ใส่ในอีกดีโอ้ข้างหน้าข้างบนตรงนั้นยังไม่ได้ใส่เลย หรือว่าข้างบนบุ๋มจะใส่เป็นท็อตปกติดีดูก่อน เพราะมันดูต่ำมากเลยอะตรงเนี้ย อุ้ยเนี่ยมันใส่มันก็ไม่สวย หรือถ้าจะใส่จริงๆก็ปักรั้วแล้วก็ใส่ สองข้าง ปึ๊บแล้วก็ใส่กระจกตรงนี้ด้วยนะคะ มึบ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  โอ้โหเป็นที่ชมวิวที่ดูแบบไอ้นี่มาก โอเคประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวบุ๋มขอ ทำพวกอุปกรณ์มาใส่เพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วกันนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นที่เผาของนะคะ เนี่ยบุ๋มเอาบาเรียมาวางข้างบนด้วยดีกว่าเนาะแล้วก็ฝั่งนี้จะมี กล่องเก็บของ ประมาณนี้แล้วก็อุ้ยมันยังเหลืออีกอะตรงนี้มาวางเป็นกล่องเก็บของเลยไหม <laughs> หรือว่าใส่ตรงนี้ก็ได้ นี่โอเคยังเปิดได้อยู่ ก็เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคนส่วนตรงนี้ ทำเป็นบันไดไอ้นี่มาวางมันจะดีกว่า ดูนะ นี่โอเคเรียบร้อย คร่าวๆประมาณนี้ส่วน ตรงไหนอีกอะที่บุ๋มมา อ๋อเหลือตรงนี้ <laughs> ตรงนี้เอารั้วน้อยๆเนี่ยมาวาง ชึบ ชึบโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราลองเอา texture pack แปลกๆของบุ๋มออกก่อนนิดนึงโอเคนี่ค่ะเอาออกแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นี่ โอ้โหหลังใหญ่มากเลยอะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี่เราเอาเป็น texture pack ประตูกลับมาก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่ามันสวยดีไม่ใช่เลยหรอก ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะสำหรับบ้านหลังใหม่ของเราดูประหลาดนิดนึงแต่ก็นั่นแหละไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บเย่